ตีลูกข่างนะระหว่างบ้านพญาไพลิทู่กับบ้านผาจีนะ อ่าพญาไพลิทู่ตั้งก่อนนะผาจีจะเป็นฝ่ายตีก่อนนะอ่าเริ่มได้ครับ
โอเคแล้วพี่ อ้าวนะครับเมื่อกี้เราฟังไมค์ฝั่งนู้นตอนนี้เราฟังไมค์สนามที่หนึ่งนักกีฬาพร้อมหรือยังเราจอ อ๋อพร้อมแล้วโอ้โห หน้าน้องแก้วทำไมซีดอย่างนั้น เอ้า ทางลิทูพร้อมยัง โอ้โหเนี่ยหน้าแดงแรงตึงนะเอา ใครจะเหนือกว่าใครต้องมาดูนะครับฟังเสียงนเวทระวัง เอาดึงเอาดึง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 เอาอย่าเอาอย่า ดึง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 เราจะดึงไปลิทูดึงไปเอาอย่าเอาอย่าเสียงเพลงลูกน้อยเอาแล้วเอาแล้วดึง ดึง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  ไอ้ยะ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  เรียบร้อยครับ โอ้โหเสียงเพลงก็ได้ใจขนาดเลยครับขอบคุณนะฮะแตงมิวสิกวันนี้นะครับ เสียงเพลงได้ใจมากขอบคุณครับ ผู้ที่กำชัยชนะนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะบ้านพญาไพลิทูนะครับ ตัวเล็กหน้าแดงเล็กตึงนะครับเข้าไปชิงกับบ้านเล่ามานะครับพญาไพบ้านเล่ามานะครับ
เล่าจอไปพบกับอาโกไปชิงที่สามนะครับ
โอ้ ไปชิงที่สามนะครับ
ตอนนี้เราให้ผู้หญิงพักให้หายเหนื่อยก่อน
อ่าผู้หญิงนะครับพักก่อนนะฮะ
อ่า ทีนี้เรามาผู้ชายครับคู่ที่สองครับ